เบอร์เกอร์กุ้งจ่อม จาก Local สู่อินเตอร์ Soft power ไทย กุ้งจ่อมถือเป็นภูมิปัญญาการถนอมอาหารของพี่น้องชาวอีสานที่มีมาแต่โบราณจวบจนถึงปัจจุบัน โดยการนำกุ้งฝอยมาทำการหมักหรือดองด้วยเกลือหรือน้ำปลาและใส่ข้าวคั่ว จนทำให้กุ้งจ่อมที่หมักนั้นมีรสชาติเปรี้ยวเค็ม มีกลิ่นหอม และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เด่นเฉพาะถิ่นและเป็นเมนูอาหารพื้นถิ่นที่ขึ้นชื่อของอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ สามารถเก็บได้นานและกลายเป็นของฝากขึ้นชื่อของเมือง พูลทรัพย์เทพนคร ประธานหอการค้าจังหวัดบุรีรัมย์ และประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หมู่เฮาเฮ็ดเกษตร คนรุ่นใหม่ที่มองกุ้งจ่อมเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศ จึงนำมาคิดค้นต่อยอดให้เป็นอาหารฟิวชั่น โดยใช้วัตถุดิบจากชาวบ้านหมักพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งเดือน ควบคุมอุณหภูมิอย่างพิถีพิถัน จากนั้นนำมาปรุงด้วยเครื่องเทศไทย เช่น ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด และผัดจนสุก ได้เป็นไส้กุ้งจ่อมสำหรับเบอร์เกอร์ที่รสชาติหอม เผ็ด เค็ม กลมกล่อม และยังคงเอกลักษณ์ความเป็นพื้นถิ่นอยู่ครบ เพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสเบอร์เกอร์สูตรเฉพาะ ด้วยวิธีการนี้กุ้งจ่อมพื้นบ้านจึงถูกยกระดับจากของฝากสู่เมนูฟิวชั่นทันสมัย เบอร์เกอร์กุ้งจ่อมจึงไม่ใช่แค่เมนูอร่อย แต่ยังเป็นตัวแทนของ Soft power ไทย ถ่ายทอดวัฒนธรรมอีสานให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่และนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เวลามีงานอีเวนต์ในในจังหวัดบุรีรัมย์หรือไว้ต้อนรับเราก็สามารถพัฒนาตัวกุ้งจ่อมตัวนี้ค่ะตัวทรงเครื่องไปเป็นเบอร์เกอร์กุ้งจ่อม ซึ่งมันเป็นการผสมผสานระหว่างอาหารตะวันตกกับอาหารอีสานมีกลิ่นอายของความเป็นสมุนไพรไทยนะคะแล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นกุ้งจ่อมอาหารพื้นถิ่นเป็นกลิ่นเล็กๆค่ะมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัว บวกกับซอสอยู่สี่ซอสเป็นสูตรลับเฉพาะของเรานะคะสี่ซอสในการใส่เข้าไปเพื่อให้มันเป็นหรือเราจะเรียกว่าเบอร์เกอร์เขยบุรีรัมย์ก็ได้ค่ะเพราะข้างบนเป็นเบอร์เกอร์ส่วนข้างในเป็นไส้กุ้งจ่อมของเรานะคะ
ปัจจุบันเบอร์เกอร์กุ้งจ่อมเริ่มเป็นที่นิยมในจังหวัดบุรีรัมย์และกำลังแผ่ขยายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ผู้ที่ได้ลิ้มลองเบอร์เกอร์กุ้งจ่อมต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยและไม่น่าเชื่ออาหารพื้นบ้านจะกลายเป็นอาหารอินเตอร์ได้ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการสร้างสรรค์อาหารไทยให้เป็นเอกลักษณ์พร้อมส่งออกวัฒนธรรมสู่สายตาชาวโลก จากอาหารพื้นบ้านสู่อาหารฟิวชั่น เบอร์เกอร์กุ้งจ่อม คือรสชาติใหม่ที่น่าลิ้มลอง และสะท้อนให้เห็นว่าอาหารไทยสามารถเป็น Soft power ของประเทศได้อย่างแท้จริง และนี่คือบุรีรัมย์ในมุมมองที่คุณอาจไม่เคยเห็น พิมพกาอุ้ยรำ สวทบุรีรัมย์ รายงาน